ถ้าอยากทานข้าวมันไก่แบบต้นตำรับไหหลำต้องร้านข้าวมันไก่ยิ่งเจริญของเราครับ เราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่เลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ไก่คุณภาพมาตรฐานจากโรงงานที่สะอาด ได้รับเครื่องหมายฮาลาลครับ สวัสดีครับ ฟิล์ม ธนรัตน์อินทนุรักษ์ครับ เจ้าของร้านข้าวมันไก่ยิ่งเจริญรุ่นที่ สาม ครับ เมนูแนะนำของเรา signature ของร้านต้องข้าวมันไก่เลยครับ ไก่ต้มเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ สับพอดีคำโปะลงบนข้าวมันร้อนๆ เรียงเม็ดสวยปรุงด้วยน้ำซุปไก่กลิ่นหอมละมุน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเด็ดของทางร้าน ใครได้ทานต้องต่อจานสองแน่นอนครับ เมนูต่อไปกระเพาะปลาน้ำแดงแบบฉบับเชียวชวนชิมนำกระเพาะปลาแท้จากเยาวราชตุ๋นในซุปสีแดง เสิร์ฟพร้อมเส้นหมี่ขาวและเครื่องเคียงต่างๆ ทั้งไก่ เห็ดหอม หน่อไม้ และไข่นกกระทา รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ผสมผสานระหว่างซอสที่เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน อร่อยจนหยดสุดท้ายเลยครับ อีกเมนูที่อยากนำเสนอ ไก่สับรวม เราสับทั้งไก่ต้มเนื้อนุ่ม หนังเด้ง และไก่ทอดกรอบนอกนุ่มใน ด้วยแป้งสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้ไก่ของเรากรอบไม่เหมือนใคร นอกจากนั้นยังมีไก่ย่างเนื้อนุ่ม หมักด้วยนมสดมาพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวและน้ำจิ้มไก่ทอดรสเผ็ดหวาน จะทานเป็นกับข้าว หรือทานกับข้าวมันร้อนๆ ก็อร่อยแบบจัดเต็มเลยครับ เมนูสุดท้ายจะเป็นข้าวยำไก่แซ่บ เราจะนำไก่ไปทอดกรอบ และมาคลุกกับน้ำยำและผักต่างๆ โรยด้วยข้าวคั่ว หอมแดง พริกป่น ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บถึงเครื่องเลยครับ เรารวมเมนูทั้งหมดนี้ไว้ที่ร้านข้าวมันไก่ยิ่งเจริญครับ เป็นต้นตำรับข้าวมันไก่ไหหลำปรุงจัดจ้านแบบไทย ลองแล้วจะติดใจครับ